สวัสดีค่ะพี่น้อง นางรัตไปตลาดห้วยเดื่อมาค่ะพี่น้อง นางรัตได้หมูป่ามาชิ้นหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ นี่หมูป่า นี่ค่ะ เนาะ สดๆ ใหม่ๆ ค่ะ นางรัตก็เอาเครื่องเทศมาพร้อม เครื่องแกง นี่ค่ะพี่น้อง เขาสิเฮ็ดเป็นชุดมาเนาะ ชุดละ 20 บาทนี่พี่น้อง นี่ พร้อมผัดเลย ไป เดี๋ยวนางรัตสิไปซอยหมูค่ะ ซอยหมูแล้วไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันจ้า ค่ะ เริ่มการซอยหมูเลยค่ะพี่น้อง หนังก็สิหยาบแน่เนาะ หมูป่า ก็ซอยไปค่ะพี่น้อง ชิ้นความหนาความบางก็แล้วแต่เฮาสิหยำได้บ่ได้ค่ะพี่น้อง สิเอาใหญ่เอาน้อยแล้วแต่มักนี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ ก็สิซอยบางๆ ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยำยากเนาะ หยำยากแล้วค่ะ ซอยบางๆ ค่ะพี่น้อง ตามมักค่ะ ซอยไปเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าคันเฮาซอยหนาหลายมันสิบ่คือหมูอั่นเฮาเลี้ยงเนาะทั่วไป หนังมันค่อนข้างที่จะกรุบกรับกรุบกรุบนะคะ มันสิหยาบแน่จักหน่อย ก็เลยต้องซอยชิ้นน้อยๆ ค่ะพี่น้อง เพื่ออั่นกินง่ายเนาะ หยำง่าย พอดีคำล่ะค่ะ เอาพอดีคำเนาะ เพื่อเฮาตักข้าวใส่นำก็สิพอดีล่ะค่ะ ตอนละคำละคำเนาะ อันนี้ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เนื้อหมูที่ซอยเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตอนใหญ่ตอนน้อยก็แล้วแต่ความมักเนาะค่ะ ไปค่ะ พร้อมผัดแล้วจ้าพี่น้อง ไป ขั้นตอนแรกเฮาก็ต้องก่อไฟก่อนค่ะพี่น้อง ดังไฟก่อนเนาะ นี่ ดังไฟใส่ไม้อ่อยไฟลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ไม้อ่อยไฟลงไป ดุ้นฟืนดุ้นใหญ่ๆ ก็ฟืนก็หาง่ายๆ ค่ะ นี่ตั้งกระทะ หาเอานำบ้านนี่แหละค่ะ ไม้ยางไม้บักขามแน่เนาะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นี่ใส่น้ำมันลงไป มันฟงค่ะ มันฟงค่ะพี่น้อง ใส่เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูที่เฮาซอยมาหั่นเนาะ ใส่ลงไปค่ะ รวน รวนไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรไผสูตรมันเนาะ นางรัตสิใส่น้ำปลาแดกต้มลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อดับความคาวนะคะเนาะ คันเป็นอาหารป่าก็นางก็สิรวนก่อนสิผัดเนาะ ใส่เครื่องแกงลงไป ยามเฮารวนมันสิหอมค่ะพี่น้องจ๋า รวนไปพอคลุกคลุกคลุกคลินี่ค่ะ เอาแค่สุกพอดีพอดีเนาะค่ะเนาะ บ่ได้สุกจนเกินไปค่ะ เอาพอดีสุกก็ตักออกก่อนค่ะ ตักออกพักไว้ก่อนเนาะ ตามสูตรนางรัตค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ตักออกให้เบิดนะคะพี่น้อง ตักออกเบิดแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปอีกจักหน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องแกงค่ะ บ่ต้องใส่ไฟแฮงค่ะ ดึงไฟออก ดึงไฟออกก่อนค่ะ รวนให้ ผัดให้พริกแกงเฮาเหลืองเนาะค่ะ ให้มันเหลืองๆ หอมๆ ค่ะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งกระจายไปอ้อมบ้านเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่หมูที่เฮารวนมาหั่นลงไปค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลยพี่น้องค่ะ ก็ปรุงเครื่องค่ะ ปรุงเครื่องลงไป ใส่ผงนัวนะคะ ตามชอบค่ะ ผงนัวนิดหน่อย น้ำตาลตัดหวานจักนิดค่ะ บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นหวานโพด ใส่น้ำปลาค่ะ นี่ ใส่น้ำปลาลงไป คนๆๆๆๆ ค่ะพี่น้อง เอาเติมไฟค่ะ เติมไฟ เติมไฟก็จุฟืนเข้าไปค่ะ แหย่เข้าไปค่ะฟืน เตานี่ก็เฮ็ดเองค่ะ พ่อบ้านเฮ็ดให้ นี่นะคะ ชีวิตพอเพียงค่ะ เพิ่มน้ำมันหอยลงไปค่ะ เพิ่มความหอมจักหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ก็โคเลโคเลโคเลลงไปค่ะ นี่ ผัดโคเลต้อง โอ้ย หอมค่ะพี่น้อง หอมเครื่องเทศ หอมเครื่องแกง หอมห่วยๆ แล้วค่ะนี่ โอ้ย คันแม่นนั่นอยู่ในบ้านนี่หอมกระจาย 10 บ้านหมดแล้วค่ะนี่ อันนี้อยู่ข้างนอกก็ยังหอมเข้าไปในบ้านเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานค่ะพี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็มาชิมค่ะบัดนี้ ให้นางรัตน์ชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จักคำ บักพริกใส่น้ำจัก โอ้ย ลูกโดด สีนี่จัดจ้านแฮง แดดกับขั่วค่ะพี่น้อง อ่ะ นี่ค่ะ คำเน้นๆ สมอยากอีหลีค่ะพี่น้อง เฮ็ดเอง ย่องเจ้าของเอง แซ่บ เว้าได้คำเดียวเลยว่าสุดแซ่บค่ะพี่น้อง ไปอีกคำ กินบ่เอิ้นหมู่เอิ้นพวกเลยค่ะพี่น้อง นี่ พริกไทยใส่ไปนำ บ่ต้องเว้าหยังหลายเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย เผ็ดสะท้านทรวงค่ะพี่น้องจ๋า เผ็ดน้ำตาเล็ด กินเข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปอีก โอ้ย เผ็ดขนคิงลุกเลยค่ะพี่น้อง คันอยากก็มาเด้อพี่น้อง มา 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 บ้านนางรัตน์พี่ นี่ กรุบกรุบ หนังกรุบกรุบ มาค่ะ มาเด้อเด้อ มากินข้าวนางรัตน์ไปกินข้าวก่อนจ้า